สวัสดีค่ะ สวัสดีช่อง Ning NinniLucky นะคะ มื้อนี้เนาะสิพามาเบิ่งไอ้สวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ ไอ้มันมีผลไม้ชนิดหนึ่ง ไอ้อยู่หลังบ้าน แต่ว่าคล้ายๆว่าปลูกไปก็เก็บกินแหน่ ถิ่มปะแหน่เนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่ง นี่ อันนี้มันเป็นผลไม้คนฟินเนาะ เต็มเลย สุกเต็มเลย แดง แดงๆนี่พอกินเบิด พู้นข้างหลังพู้นก็มีหลาย ตรงร่อง ตรงถนนบางหม่องร่องนี่เพิ่นสิเฮ็ดถนนร่องใหญ่เนาะ ร่องน้ำ ร่องใหญ่กว่าเก่า อันนี้บ่ทันได้สุกก็มีหลาย บ่ทันได้สุกก็มีหลายอยู่ พอดีตัดหญ้าหลังบ้าน ตัดแล้วจั่งค่อยสิมาเก็บเอา ข้างตรง ข้างหลังน่ะก็มีเนาะ มีอยู่ต้นหนึ่ง กับต้นข้างนี้แหละ เห็นบ่จ๊ะ เห็นบ่ แดงใจวายอยู่ทาง โอ้ย เสือสิหมุนเข้าไปได้ เบิ่งดู มีหางแตนบ่ล่ะคะ คันมีหางแตนนี่ก็บ่รอด กันนะคะ หมุนมา หมุนมา <laughs> เอ้ย เอ้ย ถืกหนาม นี่ บ่ทันได้เลยนี่ อุ้ย ต้นอันนี้บาดแล้ว อันนี้ต้นอันนี้ เขาที่นี่เพิ่นเอิ้นต้นนกกระเนน ต้น อุ้ย มันบาดแล้วมันคายนะ มันเป็นตัวแค่บาดแล้วมันคาย เอ้ย มากินกันเลย กินแล้วลึด กินแล้วลึด เปรี้ยว หวานอมเปรี้ยว แซ่บ ต้องกินกับพริกน้ำปลา พริกน้ำปลาร้า เปรี้ยวส้ม เดี๋ยวจะค่อยมาเก็บเอา ตัดหญ้าแล้วก่อน ตัดหญ้าหลังบ้านแล้วก่อน อ้าย เดี๋ยวอยู่ฝั่งข้างหน้าบ้านแล้วอยู่ ข้าจะกิน สว่างสว่าง มาเบิ่งต้น ต้นนี้บ่ทันได้สุกปานใด นี่ต้นบ่ทันได้สุกปานใดเนาะ แต่ว่าหน่วยส่ำนี้กินพอดีเลย หน่วยส่ำนี้กินพอดี ยังตึงๆ หน่วยยังตึงๆ อยู่นี่ อย่างแซ่บ แซ่บมาก เพิ่นสิเฮ็ดถนนใหญ่กว้างกว่าเก่าเนาะ นั่นน่ะ ตรงท่อระบายน้ำสีดำๆ <coughs> แล้วก็ตรงมาตรงหม่องนี้ ทางในเมืองเพิ่นซื้อที่ เพิ่นสิมาร์กไว้หม่องแดงๆ จุดแดงๆ เพิ่นสิมาร์กไว้ เพิ่นสิเฮ็ดฮอดนี่เนาะ เพิ่นก็สิขุดขึ้นเฮ็ดถนนมันกว้างกว่าเก่า เพราะว่าถนนหม่องที่เป็นอยู่นี่มันแคบ เขาก็เลยสิขยายออก อันนี้คือท่อน้ำ น้ำดี น้ำเสีย น้ำใช้นะ เพิ่นก็สิซื้อ ตรงจุดแดงๆ น่ะ เพื่อนบ้าน ฝั่งทางเพื่อนบ้านก็คือกัน บัดนี้เฮาก็สิมาตัดหญ้าต่อนะคะเนาะ ไอ้ผลไม้เขาเอิ้น ไอ้อิหยังก็เขาเอิ้น อิหยังก็เบอร์รี่ ชื่อหยัง ชื่อหยังบ่แน่ใจคือกัน ชื่อภาษาไทยเพิ่นเอิ้นกัน แต่ว่าก็บ่แน่ใจเนาะ ดอกไม้งามเนาะ ดอกไม้งามบ่จ้ะ สวยงาม อันนี้เป็นดอกสีเหลือง ยังบ่ทันได้ขึ้น นี่ดอกสีเหลืองยังบ่ทันได้ขึ้น นี่สีม่วง ม่วงอ่อน นี่ก็โบตัน โบตันนี่เป็นบ่หลาย ดอกน้อยทุกปีเลยโบตัน นี่ก็ดอกสีชมพู สีแดง อันนี้เดินบริเวณหลังบ้านเนาะ อันนี้ก็ดอกไม้ตรงนี้ก็งาม แต่ว่ามันเริ่มเฉาแล้ว เพราะว่ามันเริ่มเฒ่าแล้วเนาะ นี่เนาะ เริ่มเฒ่าแล้ว มันก็สิขึ้นมาใหม่ แต่ว่ามันสิเริ่มห่าง เขาเอิ้นต้นหยังก็บ่ฮู้คือกัน นี่นะคะ พามาอัปเดตหลังบ้านจ้า ฝากเบิ่งแหน่เด้อจ้า ฝากเบิ่งฝากแยงแหน่เด้อค่ะ ช่องบ่มีเป้าหมายปานใด